ปตท.พลังที่ยั่งยืน
อะไรก็ตามแต่ที่สามารถจะช่วยลดสภาวะ โลกร้อนหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศได้ก็คงต้องช่วยกันเอาเป็นว่าเราเริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานไฟฟ้าจากเคยใช้ไฟ 10 ดวงก็ลดลงมาเหลือสัก 5 ดวงแต่เดี๋ยวก็เปิดน้อยลง
สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่วงพลังพิทักษ์โลก เป็นช่วงที่สนับสนุนให้ทุกคนหันมาใส่ใจในสิ่งแวดล้อมสังคมและโลกใบนี้ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมให้มารู้จักกับผลิตภัณฑ์กุหลาบกระปุกหอมว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของพลังพิทักษ์โลกอย่างไร ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณพรวลัยแต้มชัยสงฆ์นะครับ พี่พรวลัยครับ มีความคิดริเริ่มยังไงครับนำหัตถกรรมเครื่องปั้นดินขาวนะครับ มาเป็นกระปุกหอม หรือเป็นกุหลาบที่ผมเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้
คือทำผลิตภัณฑ์ดอกไม้จากดินนะคะ
ครับผม
เสร็จแล้วก็เอ๊ะทำยังไงได้ทำตลาดง่าย แล้วก็มองเห็นของเหลือใช้พวก กล่องนมเปรี้ยวหรือขวดต่างๆมีรูปสวยงามอยู่แล้ว
ก็ ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยมีแนวความคิดว่า หนึ่งต้นทุนก็ต่ำสองเป็นของเหลือใช้ด้วยมาทำให้เกิดประโยชน์สวยงาม
ครับเป็นของเหลือใช้ด้วย ครับท่านผู้ชมครับ นอกจากจะเป็นการสร้างรายได้แล้ว ยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนด้วย มีขั้นตอนวิธีการทำอย่างไร ไปชมกันเลยดีกว่าครับ ขอบคุณคุณพรวลัยแต้มชัยสงฆ์นะครับที่ให้สาระและความรู้กับผมและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ถ้าท่านผู้ชมนะท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ วันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันพลังพิทักษ์โลก เรามาร่วมกัน เป็นพลังพิทักษ์โลกด้วยกันนะครับ พลังพิทักษ์โลก
ยังไงก็รบกวนช่วยกันมาเป็นพลังพิทักษ์โลกด้วยกันแล้วกันนะครับ ทุกคนนะครับช่วยกันครับ